สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิลดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับอ่า ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้อง แบ่งปันองค์ความรู้นะฮะ การวิเคราะห์การวางแผนการเทรดนะฮะ ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะ เพื่ออยู่รอดปลอดภัยนะฮะ พอร์ตไม่ระเบิดฮะ และสามารถทำกำไรในตลาดได้ ในระยะยาวนะฮะอ่าวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับใน part ของ Bitcoin นะฮะ ต่อจาก week ที่แล้วเรามาดูกันว่า มันเป็นเช่นไรต่อจาก week ที่แล้วบ้างฮะ มันขึ้นไหมลงไหมนะฮะ เราไปดูกันเลยนะฮะ อ่า อย่างที่เคย บอกไปหลายๆครั้งนะฮะ ว่าเราจะเริ่มดูจากใน time frame month week และ day นะฮะ หรือหลายๆ คนที่เรียกว่า multi time frame นั่นเองนะฮะ เป็นการไล่เรียง time frame นะฮะ จากใหญ่ไปเล็กนะฮะ อืม เพื่อดูภาพใหญ่ ภาพกลาง แล้วก็ภาพเล็กหาจุดซื้อ อ่า เราไปดูกันเลยครับ มันตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ มันก็ผมมองว่ายังเป็น ขาลงอยู่นะฮะ ขาลงแต่ว่าเขามีแนวรับอยู่ที่ ตรงนี้ฮะ แนวรับของเขาเลย ใหญ่ๆเลยคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่า ส่วนกรอบใหญ่ของเขาสุดๆเลย แนวต้านเลยคือ หกหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ หกหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ คือตรงนี้นะฮะ โหใหญ่มากนะฮะ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ แล้วก็ แมค ดี ใน Time Frame มันก็ยังเป็น ลงอยู่นะฮะ แต่ก็เริ่มแบบโค้งๆแล้วนะเพื่อนๆ โค้งๆแล้วแล้วก็ แต่ก็ยังไม่ยืนเหนือศูนย์นะฮะ อ่า ส่วน กรอบอันนี้ก็เป็นกรอบที่เขาลงมาแล้วก็ พักตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมมองว่าเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ตรงนี้นะฮะ ถึง ตรงนี้นะฮะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะฮะ อ่า ประมาณนี้โดยประมาณนะฮะ อืม ก็ เราไปดูใน Time Frame Weekly กันบ้างนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ Weekly Weekly อ่า Week ก็จะเห็นชัดหน่อยฮะ ว่า แนวรับเขาอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า แนวต้านตรงนี้นะ หกหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ก็เป็นกรอบของเขานะฮะ กรอบใหญ่เลย แต่ต้านเล็กๆเนี่ย เขาจะอยู่แค่ตรงนี้ฮะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง ตรงนี้นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ฮะ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ฮะ อันนี้คือกรอบ ผมว่าเป็นกรอบของเขาแหละ เป็นการแบบ พักฐานตรงนี้แหละ สะสมตรงนี้แหละ อ่า แต่ส่วนใน เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week ก็ยังไม่ยืนเหนือศูนย์นะฮะ ยังไม่ยืนเหนือศูนย์นะเพื่อนๆ ก็ยังเป็น ลงอยู่นะฮะ แต่ว่ามีการตัดขึ้น แต่ก็อาจจะมีแบบแรงแบบ ส่งให้เขายืนเหนือศูนย์ได้นะฮะ ก็อาจจะเป็นออกข้างประมาณนี้แหละฮะ หรือ ไม่ก็ทะลุ ยืนเหนือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame Day กันบ้างว่าเขามีอาการยังไงหรือเปล่า เพราะว่าจะเห็นได้ค่อนข้าง ชัดฮะ อ่า ปึ้ง อ่า ใน Time Frame Day นะฮะ จากใน part ก่อนๆ ถ้าใคร buy มาตรงนี้นะฮะ เนี่ย buy มาตรงนี้ก็กำไรไปแล้วนะฮะ จาก อ่า ที่เราวางแผนไว้ในครั้งก่อนๆ ก็จะอาจสามารถปิด S ได้แล้วนะฮะ ถึงบริเวณแถวๆตรง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะฮะ บริเวณนี้ก็สามารถปิด S ได้นะฮะ บริเวณประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะฮะ อ่า เรามาวางแผนใน Time Frame Day กันว่า ยังไงกันดีนะฮะ อ่า เอามาเริ่มกันเลย เราจะวางแผนบริเวณโซนนี้ก่อนนะฮะ ในกรณีถ้าจะ S อ่า S หรือ short ลงมานะฮะ เพื่อนๆอาจจะวางไม้ที่ ตรงนี้ หนึ่งไม้ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย หนึ่งไม้ แล้วก็ บริเวณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย อีกหนึ่งไม้นะฮะ เพิ่มเป็นสองไม้ฮะ แต่ถ้ามันยืน ถ้ามันยืน ถ้ามันอยู่ดีมันทะลุเนี่ย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ก็ stop loss นะฮะ เปลี่ยนเป็น buy นะฮะ เป็น buy แทนนะฮะ buy แทนนะฮะ stop S แล้วเปลี่ยนเป็น buy นะฮะ ในกรณีที่มันยืนขึ้นมาอย่างนี้ เพราะเรา S มานะฮะ อ่า เพราะเราจะกิน S เพื่อกินแก็บมาเพื่อ ตรงนี้ฮะ มาแนวรับเดิมนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะ โดยประมาณนะฮะ ก็ได้เยอะอยู่นะฮะ อ่า อันนี้คือเป็นกรณีของการ S นะฮะ อ่า แต่ถามว่าถ้าจะ buy ได้ไหม ผมมองว่า ผมมองว่าถ้า buy ไปแล้วมันติดตรงนี้แก็บมันน้อยและไม่คุ้มนะฮะ ถ้า buy ไปอะผมว่า เล่น S คุ้มกว่านะฮะ ถ้าจะ buy ต้องรอยืนเหนือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เลยฮะ ถึงจะ buy ได้นะฮะ อ่า ในกรณี buy นะฮะ แต่ถ้า buy ไปแล้วก็ที่บอกไปฮะ แล้วถ้ามันลงหลุดลงมา หลุดลงมาที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ก็ แอล เอส นะฮะ แอล เอส นะฮะ อ่า ประมาณนี้ฮะ อ่า ถ้า S ไปแล้ว มันทะลุก็ cut ฮะ อ่า cut ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เช่นกันนะฮะ อ่า ส่วนแล้วถ้ามามันลงมาข้างล่างล่ะ เรา S มาแล้ว เราจะมาปิดที่ตรงไหน สมมติถ้ามันลงมาตรงนี้นะ S เรามี S นะ มาปิดที่ มาปิดที่แนวนี้เลยฮะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ฮะ ปิดเลยนะฮะ ที พี เลยฮะ ที พี ฮะ Take Profit นะฮะ ที่ตรงนี้นะฮะ แล้วเปลี่ยนเป็นหน้า Buy นะฮะ Buy ก่อนฮะ ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ก็เป็น Buy ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย อ่า ไม้แรกก่อนก็ได้ อ่า บางคนบอกต้องการความเซฟ ขออีกไม้หนึ่งได้ไหมอ่า ตรงนี้เลยเนี่ย ผมให้ตรงนี้เลยติ่งตรงนี้เลย หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหนึ่ง ไม้ แล้วก็อีกไม้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด อีกหนึ่งไม้ หนึ่ง หนึ่งไม้ สองไม้ อ่า หลุด หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด stop loss buy อ่า เปลี่ยนเป็น S อ่า เปลี่ยนเป็น S นะเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็น S เลย แล้วถ้า S แล้วมันหลุด แล้วก็ไป take profit ที่นี่เลยบริเวณนี้เลยเพื่อนๆ ปื้ม แนวรับถัดไปอยู่ตรงนี้ คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ก็ถ้ามันหลุดนะ ก็เป็นจุด take profit ของ S อ่า แต่ถ้าอยู่ดีมัน buy เป็นเรา buy ไปแล้ว มัน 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 เรา buy เรา buy ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย เราก็ไป take profit ที่แนวเดิมฮะ คือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นั่นเองนะ ในกร ในกรณี buy นั่นเองนะฮะ อ่า ลบก่อน ฮะ ในกรณีที่มันลงมา อ่า buy ขึ้นไปตรงนี้ ปิด ที พี อ่า ที่ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ฮะ อ่า S ก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ถ้าหลุด ถ้าหลุด หนึ่ง ห้าเจ็ด ยี่สิบแปด ฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ก็พิจารณา S นะฮะ แต่ถ้ามันกลับมายืน มันกลับมายืนเลยนะ บริเวณประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะ แนวนี้นะฮะ ก็พิจารณาปิด S ปิดนะ ปิด S เปลี่ยนเป็น buy แทนฮะ มันอาจจะ overlap แล้วก็อาจจะอย่างเงี้ยอาจจะหลอกเราแล้วปึ๊บปึ๊บแล้วมันขึ้นเลย อาจจะหลอก stop กิน S เราแล้วเปลี่ยนเป็น buy ก็ได้นะฮะ อ่า ก็พิจารณา buy ใหม่นั่นเองนะฮะ บางคนก็ใช้ เอ็ม เอ็ม ฮะ สู้ สองไม้ สามไม้ก็ได้ ห้า อ่า สามสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ อ่า ยี่สิบ สามสิบ เจ็ดสิบ ฮะ แล้วแต่นะฮะ อันนี้เป็น วางไม้กันแล้วแต่ขนาดพอร์ตนะฮะ อ่า ก็จะมีประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับ Bitcoin ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day ก็ยังเหนือน้ำอยู่นะฮะ เหนือน้ำอยู่นะฮะ แต่ก็มีอ่อนแรงลงเพราะมีการตัดลงนะฮะ อ่า ส่วน ไอ ไอ ก็ มีการ ยังไงฮะ Divergence นะฮะ ลงฮะ อันนี้ขึ้นนะฮะ อันนี้ลงขัดแย้งกันนะฮะ ก็อาจจะมีโอกาสกลับมาตรงนี้ก็ได้นะฮะ ก็เราต้องทำตามแผนเท่านั้นฮะ แต่ ถ้าใครจะมา buy ตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครไม่ได้ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้อง buy แล้วนะครับ รอเล่น S ตรงนี้เลยนะฮะ ตามแผนของเราเลยนะฮะ สำหรับ Bitcoin คง มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใน week นี้นะฮะ ก็ เอาไว้ติดตามกันใหม่ใน week หน้านะฮะ ก็ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องของเราด้วยครับ Chill Trader Room นะฮะ C H I L L T R A D E R เว้นวรรคแล้วก็ R O O M นะฮะ ก็ คอยติดตามทุกข้อมูลดีๆจากพวกเราได้นะฮะ ในทุกๆ week นะฮะ อ่า แล้ว ก็ช่วยกันช่วย กด แชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิเคราะห์ ดีๆ ออกมาในทุกๆ week นะฮะ อ่า แล้วพบกันใหม่นะฮะ ใน week หน้านะฮะ สวัสดีครับ